ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะในคลิปนี้ก็ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในช่วงครึ่งเดือนหลังกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะอ่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ มาดูต่อนะคะ มีไพ่ Queen of Cup นะคะ หรือจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะอืม ตามด้วยไพ่สิบไม้นะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะมีความใจบางเป็นพิเศษนะคะ หงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้นลงง่ายนะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่ อืม The Moon ค่ะนะ เอ่อ อย่างที่กวางบอกค่ะ อาจจะต้องระวังนะคะ หรือว่าอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากเป็นพิเศษนะคะ อืม เอ่อ เรื่องที่มันไม่น่าคิดเราก็อาจจะเก็บมาคิดแบบนี้นะคะ อืม ต่อมานะคะ แล้วก็เป็นไพ่ แฮงแมนค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ คุยกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้าสักที เอ่อ คุยกันอาจจะแบบ ห้า เดือน หก เดือนเลยนะคะ หรืออาจจะแบบหลักปีเลยก็ได้นะคะ แต่ก็เขายังไม่ได้ให้สถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปแบบเรื่อยๆเฉยๆนะคะ หรือบางคนเนี่ย คบกันเป็นแฟนกันนะคะ อืม แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันหยุดอยู่กับที่ความหวานความเอาใจใส่ลดน้อยลงไปนะคะ แล้วก็จะมีปัญหาเดิมๆนะ ปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะ หรือว่าเขาคนนี้ อืม ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะ ไม่ค่อยพยายามปรับตัวเข้าหาเราเนาะอืมหรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ สิ่งที่กวางพูดไปมันสามารถสลับฝั่งกันได้นะอืมนะคะเออเขาอาจจะไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะอืมแต่ว่า ไม่เคยเคลียร์ เออไม่เคยเคลียร์ให้คุณเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราคิดเยอะคิดมากนะคะเนี่ยกวางถึงบอกว่าในช่วงเดือนนี้ ธาตุดินก็อาจจะต้องระวังอืมเรื่องที่แบบมันไม่น่าคิด เอามาคิดอย่างเงี้ยนะคะอืมนะ ต่อมาค่ะมีไพ่เก้าไม้นะคะสิบไม้เก้าไม้ค่ะกวางคิดว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความเหนื่อยล้านะคะอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะคะหรือว่าเหนื่อยล้ากับคนรอบข้างนะคะเออแบบหมดแรงบางทีแบบ เออคุยแล้วคุยอีกอีกฝ่ายก็ยังไม่เข้าใจเราสักทีแบบนี้นะคะหรือบางทีเนี่ยตัวเราเนี่ยพยายามเข้าหาเขาจนเหนื่อยก็ได้ค่ะเออพยายามเข้าหาพยายามที่จะทลายกำแพงแต่ว่าตัวเขาก็เหมือนมีกำแพงอยู่นะคะอืมไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่แล้วก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเขาเหมือนมีแบบลับลมคมใน เออมีอะไรบางอย่างลึกลึกลับซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยเออนะ อ่ะมาดูต่อนะคะอืมหรือบางทีค่ะบางทีตัวคุณนั้นเนี่ยอยากที่จะปรึกษาใครสักคนนึงอยากที่จะพูดคุยกับใครสักคนนึงนะคะแต่ว่าเขาคนนี้อาจจะไม่ได้รับฟังก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะแบบรับฟังไปงั้นอืมไม่ทำความเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากแล้วมีความน้อยใจมีความเหนื่อยนะคะอ่ะมาดูกันต่อเนี่ยมีไพ่ไพ่มันออกสีแบบหม่นๆเนอะเออสีหม่นๆเนี่ยก็นั่นหมายถึงว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันจะมีความหม่นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะอืม เอ่อแล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะช่วงนี้นะคะเอ่อไพ่ของสัญชาตญาณเนี่ยไพ่ของเซนส์ของคุณเนี่ย มันค่อนข้างเด่นค่อนข้างดีนะคะดังนั้นนะคะเอ่อเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองละกันเชื่อในเซนส์ของตัวเองละกันนะคะนะว่าจะเลือกทางไหนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม อ่ะมาดูกันต่อนะคะไพ่ Justice ค่ะอืม คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลด้วยก็ได้ค่ะอ่า แล้วก็ Judgment ค่ะอืม ที่กวางบอกว่าให้ลองใช้เซนส์น่ะนะคะแล้วมันก็มีไพ่ Justice ขึ้นมานั่นหมายถึงว่าบางทีช่วงนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากแล้วก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง เออ ไม่รู้ว่าจะเลือกทาง A ดีทาง B ดีทางซ้ายดีทางขวาดีคือมันแบบสับสนอลหม่านวุ่นวายไปหมดเลยหรือว่าเออเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะคะให้ใช้เซนส์ของตัวเองละกันนะคะใช้เซนส์ของตัวเองในการที่จะเลือกทางอะไรแบบนี้นะคะอืมนะ เอ่ออ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความสัมพันธ์ใครที่อยู่ในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้กวางคิดว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักเนาะอืมนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ห่างกัน เออมันก็ยังไม่แตกกันดีกว่าเออยังไม่แตกกันยังไม่แบบไปคนละทิศคนละทางก็ยังสามารถที่จะกลับมาจูนกันได้ยังพูดคุยกันได้อยู่ส่วนความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะอืม ก็ต้องพยายามอย่าคิดเยอะคิดมากเนอะเออนะเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อาจจะอย่าไปใส่ใจนะคะหรือว่าเรื่องอะไรที่มันจุกจิกเนอะเออก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะเอ่อหรือว่าถ้าบางทีคุณรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเขาทำให้คุณกลุ้มใจอยู่ตลอดเวลาบางทีเราอาจจะต้องพูดบ้างเนอะด้วยความเป็นธาตุดินเราไม่ค่อยพูดหรอก เราจะแบบ นิ่งเงียบนะคะให้สถานการณ์มันผ่านไปเองแต่บางทีบางครั้งบางคราเนี่ย ถ้าเราไม่พูดเลยอ่ะมันก็อาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงก็ได้นะคะก็อาจจะบอกเขา เออเป็นในๆบอกไปหน่อยๆก็ได้ให้เขาได้ปรับปรุงหรือแก้ไขนะคะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ควรที่จะต้องพูดคุยกันอยู่ดีนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อรอแป๊บนึงค่ะลูกรัก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าทิศทางความรักจะเป็นยังไงหรือว่าไพ่อยากแนะนำอะไรก็ให้ไพ่บอกมาเนาะ มีไพ่ King of Cup นะคะอืมก่อนหน้านี้มันมีไพ่ Queen of Cup เนอะแล้วไพ่ King of Cup มันเป็นไพ่คู่กันคุณกับเขาอะค่ะยังมีเรื่องราวที่ผูกกันอยู่มีโชคชะตาที่ผูกกันอยู่จะเป็นเนื้อคู่เลยก็ว่าได้นะคะอืมแต่อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะดังนั้นอะไรที่มันเรื่องดีๆก็รับเอาไว้เนอะเอ่อหรือเรื่องอะไรที่ไพ่ออกบอกมาเตือนมาระวังเราก็พยายามพรีแพร์สถานการณ์นั้นไว้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ สามไม้ค่ะอืม ความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปอ่ะมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันเนาะมีโอกาสที่จะมีความใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะหรือบางทีอะค่ะเขาคนนั้นก็อาจจะเฝ้ารอคุณเหมือนกันแต่ว่า ค่าค่าเขินๆเนาะเอออาจจะแบบมีความแบบเก้ๆกังๆในการที่อาจจะทักมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะ กวางคิดว่าอาจจะมีใครสักคนนึงนะคะเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้นะอืมต่อมาค่ะอัศวินถือถ้วยค่ะ คนโสดนะคะ พร้อมไหมเอ่ยกับการที่จะเริ่มต้นใหม่พร้อมไหมเอ่ยกับการที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่กวางคิดว่าหลายๆท่านนะคะคนโสดก็ยังไม่พร้อมอะค่ะ <laughs> เพราะดูดูจากไพ่นะ ดูสะบักสะบอมเหมือนกันเนาะเออนะ ก็เอาเป็นว่าถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่นะคะเปิดใจเถอะนะจะมีคนเข้ามาค่ะนะมีคนเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณนะคะอืม นะไพ่เดทเห็นไหมไพ่เดทไพ่เดทคือเราบางทีเราต้องเอาอดีตอะ ปล่อยมันไปได้ละแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็มีโอกาสดีๆรอเราอยู่นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ อ่า เมื่อกี้กวางบอกว่าเป็นไพ่ที่แบบบอกถึงการจบการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ อ่า มีไพ่เลขหนึ่งขึ้นมาพอดีค่ะ เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณจะเจอคนใหม่ๆนะคะ เจอคนดีๆนะ อืม หรือบางทีถ้าคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ก็อาจจะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ พูดถึงการเพิ่ม skill ต่างๆ เออ นะ เราอาจจะเอาช่วงระยะเวลานี้ไปเพิ่ม skill สนใจอะไรที่ทำให้เรา เอ่อ up level ขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ ไปเรียนนู่นเรียนนี่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ อ่ะ กวางขอดูอีกนิดนึงนะคะ ไพ่มีแนะนำมีอะไรบ้างนะคะ หกไม้ค่ะ อืม รอหน่อยเนอะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขาเนี่ย อืม เหมือนสุภาษิตเขาว่าอะไรอะ ช้าๆได้พลาเล่มงามเนอะ เออ มันอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังสามารถที่จะไปได้ในระยะยาวนะคะ เออ ใครที่เพิ่งกลับมาก็มีโอกาสที่จะเป็น long term relationship นะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาก็มีโอกาสที่เป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาวเนอะ อืม นะคะ นะ อ่ะ ต่อมาค่ะ อืม จริงๆแล้วไพ่นี้อาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวนะ อาจจะในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปถึงจุดสูงสุดสูงสุดได้นะคะ เออ ไม่มีความรักก็สามารถไปได้เนาะ อืม ความรักนี่ก็แปลกเนาะ คุณว่าไหมว่า เออ บางทีความรักมันก็สามารถเป็นแรงจูงใจให้เราสามารถทำนู่นทำนี่ได้ เป็นพลังให้เราเนาะ แต่บางครั้งบางคราความรักมันก็ทำให้เราห่อเหี่ยวได้เหมือนกันเนาะ ไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูบ้างดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ อืม มีไพ่อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ เขาก็มองคุณว่าคุณเอาแต่ใจเหมือนกันนะ อ่า เอาแต่ใจอารมณ์ร้อนนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ เขายังมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ อืม เข้ากับเขาได้นะคะ เออ เป็นเนื้อคู่ เป็นคนที่โชคชะตาส่งมา มีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันอยู่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สามถ้วย กี้รอแป๊บหนึ่งค่ะ เออ รอแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะ แล้วก็สามถ้วยนะคะ อ่ะ Queen of Queen of Wands ค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งรอบด้านเลยนะ แต่อย่างหนึ่งไงค่ะ อืม นะ ซึ่งผิดแปลกจากความเป็นธาตุดินมากก็คืออารมณ์ร้อน ใจร้อน เออ อาจจะมีบางคนที่มีความอารมณ์ร้อน ขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ อันนั้นก็ต้องลดดีกรีเราลงมาหน่อยเนาะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สนุกสนานนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อ่ะ มีความอบอุ่นแบบนี้นะคะ อ่ะ คุณน่าจะเก่งรอบด้านเลยอะ่ะอืมทั้งในเรื่องของการจัดการการเงินการงานนะคะแล้วก็ชีวิตรอบตัวนะคะอืมบางทีคุณอาจจะแบบ มีคนมาให้คุณจัดการอะไรเยอะแยะมากมายอะ่ะ โอ้จนทำให้คุณแบบปวดหัว <laughs> นะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกกันนะคะอ่ะมีไพ่เจ็ดถ้วย มีความคิดถึงแหละเจ็ดถ้วย The Lover นะคะแล้วก็ The Star ค่ะ คิดถึงแล้วก็ Empress ค่ะอืม เอ่อใครมาดูคลิปกวางบ่อยๆเนอะกวางจะไม่ค่อยพูดเนอะในเรื่องของรักไม่รักนะ แต่วันนี้ขอฟันธงเลยค่ะในคลิปนี้นะคะ เขาคนนั้นมีความรักให้กับคุณค่ะนะอืมค่อนข้างดีเลยนะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุยด้วยแล้วมันก็อืม healing เขาดีนะคะ คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ มันนอกจากความรักอ่ะ คุณยังเป็นความแบบกระชุ่มกระชวยให้กับเขาด้วยนะ อ่า นะคะ อันนี้ก็คือว่าความรู้สึกนะคะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อความของเขาที่ไม่เคยได้บอกคุณกันนะคะอ่ะ อันแรกอ่ะเขาบอกว่าณตอนนี้นะคะ เขาเหมือนได้รับผลกรรมที่เคยทำไว้กับคุณ ที่ทำไม่ดีกับคุณไว้อะนะเออเขากำลังได้รับแบบนั้น ถ้าเขาทำให้คุณคิดเยอะคิดมากกวางคิดว่าณตอนนี้เขาก็คิดเยอะคิดมากไม่ต่างกันนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเอาคุณเนี่ยออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ คือคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาอะเลิศนะ ก็เมื่อกี้ในความรู้สึกนะคะ ก็คือเขารักคุณใช่ไหมคะ แน่นอนมันก็เอาเรื่องราวของคุณออกจากหัวไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งมันไปในทิศทางเดียวกันนะคะเออไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ข้อความไปในทางเดียวกันเนาะ อ่ะเขาเป็นคนที่แบบคุยไม่ค่อยเก่งค่ะ อืมนะเขาคนนี้คุยไม่ค่อยเก่งค่ะอ่ะ แล้วคราวนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่าค่ะ ไพ่แนะนำนะคะเขาเขียนว่า support เนาะอืมนะคะเออเราก็ต้อง support กันและกันเนอะไม่ใช่จะหวังให้เขามา support เราอย่างเดียวเนอะเออเราก็ต้อง support เขาด้วยนะคะเราคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะไปในทิศทางที่ดีได้นะคะเออแล้วอีกอันนึงค่ะไพ่เขียนว่า romance ค่ะ romance ก็คือความโรแมนติกนั่นแหละค่ะเออเราอาจจะต้องเพิ่มความหวานให้กันและกันบ้างนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปได้ตลอดรอดฝั่งฝั่งเนอะถึงแม้เวลาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราก็ต้องหาอะไรกิจกรรมใหม่ๆมาทำร่วมกัน แล้วก็จะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าลูกร้องนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย